<laughs> 2-0 <laughs> แม่สัปดาห์นี้มีความสุขชิบเป่งเลยไม่ใช่เจ๊ดำท่านผู้ชมสวัสดีครับ มาแล้วนะสำหรับโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่ 3 ในเดือนมกราคมครับ เปิดฉากมาก็ 2-0 กันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยมีความสุขขนาดนี้ มีความสุขขนาดนี้เนี่ยย้อนกลับไปน่าจะเป็นตอนเป็นแชมป์ FA ครับท่านผู้ชมไหมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโม้ให้ฟังสัปดาห์นี้ต้องบอกดีกว่าว่าเริ่มทยอยกลับมามีการแข่งขันกันบ้างแล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวไปดูอัปเดตกันนะครับ ก่อนจะไปดูนะฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ดังต่อไปนี้ด้วยครับ ฝากกดกันด้วยนะครับ ไปดูที่ข่าวแรกกันก่อนเลยสำหรับ Valorant ครับ เริ่มแล้วนะ ผลการแข่งขัน VCT อเมริกา Kick Off ครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าการแข่งขัน Valorant ในแต่ละปีเนี่ยเหมือนเวลาเขาก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์ใหญ่เนี่ยเขาจะมีคำว่า Kick Off เข้ามา เริ่มก่อนเสมอในแต่ละปีช่วงต้นปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มแล้ว แต่เป็นลีกอเมริกาก่อนไปดูกัน เริ่มกันในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ คู่แรกครับ Envy ครับแชมป์ Ascension ปีล่าสุดนะครับ ประเดิมสนามสวยครับ สามารถเอาชนะ EG หรือ Evil Genius ไปอย่างสนุกเลยนะ 2-1 แผนที่ คู่ที่ 2 ครับ อดีตแชมป์โลกอย่างราวครับ ฟอร์มยังคงเหมือนเดิมฮะ ดีแหละฮะ ไม่ฮะ ออกทะเลครับ โดนคราวนายเอาชนะไป 2-0 แผนที่ครับ หนักแล้วนะ ลาวนี่ผมอ่านข่าวมาเนี่ยเป็นปีแล้วนะฮะ ที่ฟอร์มเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะ ต่อเนื่องในวันเสาร์ท่านผู้ชมครับ คู่แรกครับฟิเรียครับ เปิดสนามสวยครับ เอาชนะ KRU Esport ที่โดนปัญหาวีซ่าจนต้องส่ง stand-in ลงทั้งทีมไป 2-0 แผนที่ฮะ ต้องบอก KRU Esport นี่ก็แอบซวยเหมือนกันนะ เพราะทัวร์นาเมนต์นี้มันมีการคัดไปต่อด้วยที่ Master ที่ประเทศชิลีนะท่านผู้ชม เพราะงั้น KRU ต้อง สวดมนต์นะ คู่ที่ 2 ครับ Hundred Thieves ครับ ชุดใหม่นะ สามารถเฉือนเอาชนะเลเวนแทนไปแบบสนุก 2-1 แผนที่ครับ ต้องบอกว่า Hundred Thieves ชุดนี้ช่วยกันยิงดีจริงๆนะครับ ยิงกันไม่ต่ำกว่า 40 kill ทุกคนเลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาต่อเนื่องกันในวันอาทิตย์เมื่อวานนี้คู่แรกแชมป์โลกครับ NRG ฟอร์มดีไม่มีตกฮะ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่อย่างเคโกะครับ ที่เก็บไปคนเดียวเนี่ย 36 kill พาต้นสังกัดเอาชนะคราวนายไปอย่างไม่ยากเย็นนักนะ 2-0 ชิวๆครับ คู่ที่ 2 ครับ Made in Thailand เฮ้ย Made in Brazil ฮะ นัดนี้ได้อาสปาร์ตคนดีคนเดิมครับ มือ duelist อันดับต้นๆของโลกครับ ยิงไป 44 kill พาซุปเปอร์ทีมแดนแซมบ้าสามารถเอาชนะ Envy ไป 2-0 แผนที่ต้องบอกว่าปีนี้ Made in Brazil เนี่ยน่าจับตามองมากๆครับ ปิดท้ายกันในช่วงเช้าวันจันทร์คือวันนี้ในช่วงเช้านะครับ คู่แรกฟิเรียครับ ก็ต้องบอกว่ามาแรงแบบฉุดไม่อยู่ครับ พลิกล็อกครับ สามารถเอาชนะเซนติเนลส์ไปได้ 2-0 แผนที่ต้องบอกนาทีนี้เนี่ยฟิเรียก็ยกระดับการเล่นตัวเองขึ้นมาได้ดีมากๆนะครับ คู่ที่ 2 ครับ ราชาลีกอเมริกาอย่าง G2 Esport ครับ เฉือนเอาชนะ Hundred Thieves ไปแบบสุดมัน 2-1 แผนที่ โดยดาวเด่นในเกมนี้ต้องยกให้กับลีฟครับ ที่เก็บคนเดียว 52 kill นะครับ แม้จะเล่นในตำแหน่ง Initiator ซับเป็นส่วนใหญ่ก็ตาม ตำแหน่งไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด และนี่คือผลการแข่งขันทั้งหมดของ VCT อเมริกา Kick Off ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็มาตามต่อในสัปดาห์นี้นะครับ การแข่งขัน VCT Kick Off เนี่ย จะเปิดฉากครบทั้ง 4 ลีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pacific นะครับ ยุโรปนะฮะ จีนนะฮะท่านผู้ชมฮะก็น่าจะเปิดกันครบในสัปดาห์นี้แล้ว เพราะงั้นสัปดาห์หน้าผมบอกเลย เตรียมคอไว้เลย เตรียมน้ำไว้เลย เตรียมหูไว้เลย น่าจะอัดแน่นไปด้วยการแข่งขันแน่นอนครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับ Valorant ครับเปิดกฎใหม่นะฮะให้ทั้ง 2 ทีมเนี่ยวัดคมเพื่อเลือกแผนที่ครับ กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการ Valorant เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ไม่ใช่ข่าวดราม่านะครับ เป็นการประกาศกฎการเลือก map แบบใหม่นะครับ เพราะว่าทาง Valorant เนี่ยได้มีการออกกฎให้ทั้ง 2 ทีมส่งตัวแทนมาดวล 1v1 หรือ 1-1 นี่แหละครับบ้านเราคือ 1-1 เนี่ยนะ ในโหมด Skirmish ครับ และหากทีมไหนชนะก็จะได้เลือกแผนที่ที่ใช้ในการแข่งขันก่อนฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ ซึ่งกฎนี้จะเข้ามาแทนการโยนเหรียญนะฮะ อันนี้โอ้โหกฎสากลระดับโลกกูโดนเอาออกไปแล้วท่านผู้ชม อันนี้คือสากลระดับโลกเลยนะ อีกนิดเดียวเป่ายิงฉุบนะ ผมบอกให้ผมนึกว่ามันจะเปลี่ยนเป่ายิงฉุบนะครับ ก็ต้องบอกว่าแบบนั้นก็มันใช้ดวงไง หัวใกล้ไงหัวก้อยไงใช้ดวงนะแบบนี้ไม่เอาแล้ว อันนี้คือวัดส่งมา1-1เลยครับ ใครชนะก็ได้เลือกนะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทาง Valorant เนี่ยยังได้เผยอีกครั้งภายหลังว่าคนที่มาดวลใน Skirmish นั้นเนี่ย เฮ้ย ท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นนะเว้ย เป็นคนดูได้ไหม ไม่ได้นะก็คือหมายถึง coach นะท่านผู้ชม คือเอาง่าย ใครที่ register ไว้อะ มีส่วนร่วมกับทีมอะก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นไงปกติเขาจะส่งผู้เล่นลงมา อันนี้คือแปลกใหม่กว่าเดิม coach ก็ลงมาบวกได้เหมือนกันนะครับ ก็ลงสนามมาได้นะทำให้เกิดกระแสที่อยากเห็น coach ฟอสอ้าว ไปอยากเห็น coach ฟอสกับเทอร์มิมาแสดงความสัมพันธ์กันทั้งเกมกันแล้วนะครับ ก็แบบมาดวลกันว่าใครคือของจริงแล้วก็มีโอกาสเจอกันด้วย เพราะ DRX ไงของเทอร์มิก็จะเจอ Global Esports ของ coach ฟอสเขามึงส่งเฮ้ยไม่แน่เว้ยเฮ้ยผมไม่แน่จะได้เห็นมุมนี้นะครับ ก็นับว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เชื่อว่าหลังจากนี้หลาย ๆ ทีมน่าจะไปฝึกยิงกันมากขึ้นแหละครับ เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบในการเลือกแผนที่ที่ถนัดนะครับ แฟนโม้ให้ฟังคิดเห็นยังไงกับกฎนี้บ้างครับ ก็น่าสนใจนะมาพิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ดูแปลกใหม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการฝึกเรื่องพวกนี้มาเกี่ยวข้องด้วยแล้วแหละ เพราะว่า skirmish เนี่ยพอมันม่านฟ้ามันเปิดปุ๊บมันก็เกิดการยิงกันเลยนะครับ วัดหัวเว้ย ข่าวต่อมาเกมมือถือที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ e-sport ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์ Mobile Legends นะฮะสรุป 8 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ Knockout Stage ในศึกชิงแชมป์โลกและผลการแข่งขันวันแรกครับ ต้องบอกว่ากำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดเลยสำหรับการแข่งขัน M7 World Championship ที่ตอนนี้เราได้ 8 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบ Knockout Stage เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เริ่มจาก 2 ทีมแรกนะครับ ฟอร์มโหดเอาชนะ 3 เกมรวดในรอบ Swiss Stage อย่าง Alter Ego และเซลังงอเลดใจแอนนะครับ ต่อมาครับเป็น 3 ทีมที่มีผลงานชนะ 3 แพ้ 1 อย่าง Aurora Gaming Aurora Gaming PH และทีม Liquid PH นั่นเองนะครับ PH น่าจะย่อมาจากฟิลิปปินส์นั่นเองนะ โอ้โห มันส่งเยอะเว้ยฟิลิปปินส์นี่เว้ย สุดท้ายครับเป็น 3 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบด้วยผลงานชนะ 3 แพ้ 2 มาแบบเฉียดฉิวครับ อย่างโอนิกนะครับย่างกุ้งกาลาติกอสครับแหมกูชอบชื่อทีม และทีมสปิริตนั่นเองนะจ๊ะ โดยการแข่งขันในรอบ Knockout Stage ครับวันแรกครับก็ได้เริ่มต้นกันไปแล้วในวันอาทิตย์คือเมื่อวานนี้นะครับต้องบอกว่าสู้ได้อย่างสนุกจริงๆครับ เริ่มต้นที่คู่แรกครับออโรราเกมมิ่งฟิลิปปินส์เนี่ยเฉือนเอาชนะทีมลิควิดฟิลิปปินส์ไปได้ 2-1 เกมครับ ต่อมาคู่ที่ 2 ครับออโรราเกมมิ่งครับฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับ เอาชนะย่างกุ้งกาลาติกอสไป 2-0 เกมนะครับอาจจะงงๆหน่อยเพราะออโรรามันมี 2 ทีม ออโรราเกมมิ่งฟิลิปปินส์กับออโรราเกมมิ่งแค่นี้นะเว้ยสั่งเอ้ยมันสังกัดเดียวกันมันแข่งด้วยกันได้แล้วมันเจอกันทำไงทีนี้ นะมันมีดราม่าไหมคงไม่มีหรอกนะเขามีความเป็นมืออาชีพ คู่ที่ 3 นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเซลังอเรดใจแอนนะครับก็ยังคงไร้พ่ายครับสามารถเอาชนะทีมสปิริตไป 2-0 เกมครับและคู่ที่ 4 ครับ Alter Ego ครับก็ยังคงไร้พ่ายเช่นเดียวกันนะครับสามารถเอาชนะโอนิกไป 2-0 เกม โดยเกมนี้มีคนดูนะฮะท่านผู้ชม พร้อมๆกันนะฮะ4 ล้านคนกันเลยทีเดียว ก็ต้องบอกเนอะกำลังดุเดือดจริงๆสำหรับ M7 หรือ Mobile Legends ชิงแชมป์โลกเนี่ยกับการแข่งขันนะ ต้องมาตามต่อกันในสุดสัปดาห์นี้ครับ เราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าทีมไหนครับจะคว้าแชมป์โลก พร้อมรับเงินรางวัลไป 320,000 US ดอลลาร์หรือประมาณ 10 ล้านบาทไปครองครับ ก็อย่างที่บอกกันไปครับ มารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้กระแส Mobile Legends Bang Bang ในประเทศไทยค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการตลาด และรวมถึงการทำ e-sport ว่าเพิ่งประกาศ MSL หรือการแข่งขันเอาง่ายภาษาไทยนะ ก็คือไอการแข่งขันลีกอะที่เป็นการแข่งขัน Mobile Legends Bang Bang ที่ประเทศไทยเฮ้อแล้วก็สโมสรนี่ก็แน่นเอียดนะครับ เอาง่ายๆถ้าดูถ่ายสดเพลินๆดูไกลๆอ่ะดูแบบคนสายตายาวอ่ะดูแบบไกลๆเลยอ่ะ แม่งอาจจะเข้าใจผิดได้อ่ะเพราะทีมแม่งทีมเดียวกันเลยอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับ Apex Legends นะเขาบอกไปจัดนู่นเลย หนาวเลยที่ซัปโปโรเลยครับ สรุปแชมป์โลก Apex Legends ครับ ปิดฉากลงไปแล้วนะสำหรับการแข่งขัน ALGS 2026 Championship ครับที่เมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเอง โดยการแข่งขันรายการนี้จะตัดสินแชมป์ด้วยกฎ Match Point Format ครับ หากทีมไหนทำคะแนนถึง 50 คะแนน และคว้าอันดับที่ 1 ได้อีกหลังจากนั้นนะครับ ก็จะคว้าแชมป์โลกไปครองทันทีครับ ต้องบอกนะครับว่าสถานการณ์ลุ้นแชมป์เนี่ยสูสีมากๆครับ เพราะมีทีมที่ขึ้นมา match point มากถึง 8 ทีมด้วยกันท่านผู้ชม ก็คือทำถึง 50 คะแนน 8 ทีมอะแล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้อันดับที่ 1 ในรอบต่อไปได้ 1 แชมป์โลกเลย แต่ทีมสุดท้ายที่ทำเงื่อนไขครบทั้งหมดได้แก่ทีม Oblivion นั่นเองนะครับที่สามารถทำคะแนนแตะ 50 แต้มได้ในเกมที่ 7 และปิดเกมคว้าอันดับที่ 1 ได้ในเกมที่ 9 ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยคว้าแชมป์โลก Apex Legends มาครองได้สำเร็จพร้อมรับเงินรางวัลไป 600,000 เหรียญ US ดอลลาร์ฮะ คูณปั๊บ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 18 ล้านบาท เงียบๆก็มานะครับ Apex Legends เงินรางวัลเขานะครับ ส่วนสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับ คือผลงานของทีมที่ต้องบอกว่ามีผู้เล่นคนไทยอยู่นะครับ ทั้ง 3 ทีมเนี่ยมีอันดับดังต่อไปนี้ครับ Gen.G Esport ครับ จบอันดับที่ 15 ครับ Five Fear ครับ จบอันดับที่ 20 ครับ และ RRQ จบอันดับที่ 32 นั่นเองนะครับ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งรายการแข่งขันที่สนุกแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับสำหรับ Apex Legends แล้วก็ต้องชื่นชม 3 ตัวแทนไทยที่พยายามมาอย่างเต็มที่ในศึกชิงแชมป์โลกแล้วละครับ ทางรายการโม้ให้ฟังนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทีม Apex Legends สัญชาติไทยทุกๆทีมนะครับ ก็ขอให้แชมป์โลกในปีต่อไปในครั้งหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้เงินรางวัลเยอะกว่านี้ แล้วก็ทำผลงานเป็นแชมป์โลกกันไปเลยในปีหน้าเอ้ยปีนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือข่าวช่วงแรกในรายการไปดูช่วงที่ 2 การโยกย้ายตลาดตัวนักแข่ง e-sport ไปที่อันแรกกันก่อนเลย Armory Gaming หรือ AG นะครับ เปิดตัวทีม Valorant ครับ นับเป็นหนึ่งข่าวที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ หลังจากสังกัด Armory Gaming ได้มีการประกาศเปิดตัวทีม Line Up Valorant อย่างเป็นทางการและรวมไปถึง coach ของพวกเขาเองด้วยนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะครับและทางสังกัดเนี่ยเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับคนแรกครับเรแมนครับคนที่2ครับโรเลฮะเอ้ยมึงไปทางลอลิงนะทีมนี้นะ คนที่3ครับซาลังเฮโยเฮ้ยไม่ใช่ซาลังเฮเฉยนะครับคนที่4ครับเพนนี่ไวส์ครับและคนที่5ครับเนิร์ฟนั่นเองนะและรวมไปถึง coach ของพวกเขาเปิดตัวเหมือนกันครับคือน้องเบต้านะครับนี่ก็คนนี้ก็มาจาก Talon Academy แล้วก็ต้องบอกว่าประสบการณ์สูงด้วยนะครับเคยเป็นผู้เล่นมาแล้วตอนนี้ก็มารับบทบาทใหม่ครับมาเป็นทีมงานหลังบ้านแบบเต็มตัวนะครับสุดท้ายการที่มีทีมเข้ามาลงทุนกับเกม Valorant ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับหลังจากนี้ Armory Gaming ภายใต้การนำของ coach เบต้าจะเป็นยังไง มารอดูกันนะครับ อ่ะต่อมาสะเทือนวงการ PUBG พอสมควรนะครับธีราทรไฟของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันครับแยกทาง2ผู้เล่นเพื่อโอกาสลงเล่นครับ ถือเป็นข่าวใหญ่ของวงการ PUBG บ้านเราในสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้เมื่อทางธีราทรไฟนะครับหรือ T5 สังกัดชื่อดังของโกอุ้มแบ็กซ้ายทีมชาติไทยธีราทรบุญมาทันครับได้ออกมาประกาศอำลาผู้เล่นรวดเดียวถึง2คนด้วยกันครับเริ่มจากปิดตำนาน4ปีของทีมกับปฐมพงศ์ครับผู้เล่นแกนหลักที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับสังกัดมาอย่างยาวนานมากๆนะครับส่วนหนึ่งรายนะครับนั่นคือน้องเอ็กโครซิตครับที่แฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งย้ายกลับมาเล่นให้กับทีมเป็นครั้งที่2ในระยะเวลาสั้นๆเพื่อลุยศึกการแข่งขัน PGC 2025 ที่เพิ่งผ่านมาในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้ครับต้องมารอติดตามกันแล้วครับว่าเส้นทางอาชีพของทั้งคู่จะไปบรรจบที่ทีมไหนแต่เชื่อว่าด้วยฝีมือระดับนี้จะไปเป็นกำลังสำคัญให้กับสังกัดใหม่อย่างแน่นอนครับ ข่าวต่อมา eArena ครับฉีกสัญญาเสริมผู้เล่นคนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะเป็นคนที่แทนเจคอบครับหลังจากการหายไปของเจคอบล่าสุด eArena ครับก็ได้เดินหน้าเสริมทัพตัวแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยตัดสินใจฉีกสัญญาคว้าตัวปฐมพงศ์ครับจากธีราทรไฟท์มาเข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วตลอด 4 ปีที่ผ่านมาครับปฐมพงษ์เนี่ยนับเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่พาธีราทรไฟท์ทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอนะครับทั้งคว้าแชมป์มาแล้วมากมายและยังพาต้นสังกัดไปเล่นในเวทีระดับโลกใช้คำว่าเป็นประจำนะจ๊ะก็นับเป็นการเสริมทัพที่น่าจับตามองของ eArena จริงๆนะครับหลังจากนี้ปฐมพงษ์จะเข้ามาพา eArena ไปได้ไกลแค่ไหนมาติดตามไปพร้อมๆกันตลอดปี 2026 นี้ครับ เอาจ้าเอาจ้าท่านผู้ชมต่อมากันบ้างดีกว่านะ เป็นร้อยเลยเหรอพี่ Mobile Legends Bang Bang วงการเกมลุกฮือ Mobile Legends จ่ายหนักค่าตัวกายหงิดข้ามฟากครับ นาทีนี้ไม่มีข่าวไหนร้อนแรงไปกว่าเรื่องนี้แล้วกับดีลหยุดโลกที่กายหงิดนะครับตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้าร่วมทัพกับ Mobile Legends Bang Bang เพื่อเป็นหัวหอกสำคัญในการบุกตลาดไทยอย่างเต็มรูปแบบครับ ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าข่าวนี้ทำเอาคนเล่นเกม MOBA ในไทยช็อกกันทั่วหน้าครับเพราะทุกคนรู้ดีว่ากายหงิดคือสัญลักษณ์ของเกม ROV มาโดยตลอดเลยนะครับเขาโตมากับที่นั่นสร้างชื่อมากับที่นี่จนไม่มีใครเชื่อว่าภาพที่เขาจะย้ายมาจับเกมอื่นจะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับส่วนสาเหตุที่เขาย้ายมาอยู่กับเกม Mobile Legends นั้นกายหงิดออกมาเฉลยในคลิปของตัวเองแบบหมดเปลือกครับว่าเขาเล่าว่าทาง Mobile Legends Bang Bang เข้ามาจีบแบบตื้อสุดๆตอนแรกเขาปฏิเสธไปแล้วด้วยซ้ำแต่ทางค่ายไม่ยอมแพ้ครับยื่นข้อเสนอตัวเลขที่ทำให้คนฟังถึงกับต้องขยี้หูนะผู้ชม ขยี้หูนะผมพูดว่าหูนะผู้ชมไหม เพราะมันคือตัวเลข100ฮะ ซึ่งแม้จะไม่ได้พูดหน่วยออกมาชัดๆแต่ทุกคนในวงการต่างรู้ว่าคือ100 บาทนั่นเองไม่ใช่100 ล้านบาทนั่นเองนะครับทำให้ดีลนี้เนี่ย อาจจะกลายเป็นดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการเกมในประเทศไทยที่เคยเกิดขึ้นมาก็ว่าได้นะครับแต่กายหงิดก็ไม่ได้สนแค่เรื่องเงินเท่านั้นนะครับเขาได้ยื่นข้อเสนอให้กับตัวเกมลงทุนสร้างลีกในไทยขึ้นมาอย่างจริงจังซึ่งทาง Mobile Legends Bang Bang ก็ได้ตอบรับและสร้างลีก Mobile Legends หรือ MSL Thailand นี่แหละขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอีกทั้งยังยอมรับข้อเสนออื่นๆอีกมากมายจนทำให้กายหงิดตกลงย้ายข้ามฟากมาสู่ Mobile Legends Bang Bang นั่นเองครับซึ่งกายหงิดเชื่อมั่นมากๆนะครับว่าการแข่งขันคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาถ้ามี2เกมยักษ์ใหญ่แข่งขันแย่งใจผู้เล่นในประเทศไทยกันเนี่ย ผลประโยชน์เนี่ยทั้งหมดจะตกอยู่ที่พวกเรานี่แหละครับพวกเราก็คือคนที่เล่นคนที่แข่งไม่ว่าจะเป็น ROV หรือ Mobile Legends Bang Bang ครับกิจกรรมดีๆก็ต้องเกิดขึ้นและการดูแลดีๆต้องเกิดขึ้นแน่นอนจากการแข่งขันครั้งนี้ครับสุดท้ายนี้ครับต้องจับตามองเลยครับว่าพลังของกายหงิดจะพา Mobile Legends Bang Bang พุ่งทะยานไปได้ไกลแค่ไหนในบ้านเรานี่ครับส่วนใครที่ยังลังเลผมบอกเลยต้องลองครับ นี่เล่นแล้ว ยศผมตำนานแล้วท่านผู้ชม ทีมไหนยังขาดนะ ดึงตัวได้ดึงตัวได้ อันนี้เอ๊ะตัวของจริงผมเลนโกนี่เป็นไง เลนโกคือเลน carry แหละกูยังเรียกเลนผิดอยู่เลยนะก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับ Mobile Legends Bang Bang ครับ ต่อมาท่านผู้ชม ในเมื่อมีหมัดซ้าย คุณก็ต้องโดนหมัดขวา ROV ครับ สวนกันคนละหมัด ROV เปิดตัว brand ambassador คนแรกครับ มันมามีมาตั้งนานไม่เปิด นาทีนี้ต้องบอกว่าเกม MOBA มือถือในบ้านเราเนี่ยสู้กันได้สนุกจริง ๆ นะครับ หลังสัปดาห์ที่ผ่านมา Mobile Legends Bang Bang เพิ่งสร้างกระแสฮือฮาด้วยการเปิดตัวกายหงิดไปนั่นเองนะครับ ล่าสุดทางฝั่ง ROV ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเลยครับ ประกาศเปิดตัวกิจงายฮะอันนั้นกายหงิดไอตัวนี้กิจงายนะครับ อดีตผู้เล่นและสตรีมเมอร์ระดับตำนานขึ้นมาเป็น brand ambassador คนแรกของเกมอย่างเป็นทางการครับ เหตุผลที่ต้องเป็นเขาคนนี้นะครับ เพราะว่ากิจงายเนี่ยคือผู้เล่นที่อยู่คู่วงการ ROV มาอย่างยาวนานจนเปรียบเสมือนเป็นไอคอนของเกมไปแล้วเลยครับ การได้รับเลือกให้เป็น brand am ครั้งนี้ และเป็นคนแรกด้วย จึงถือเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดสำหรับแฟนเกมชาวไทยครับ ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้ ROV จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกไหม แต่จากการขยับตัวครั้งนี้ เชื่อได้เลยว่าโปรเจกต์ต่อ ๆ ไปจะต้องยิ่งใหญ่แน่ ๆ และไม่มีทางยอมแพ้ Mobile Legends Bang Bang เห็นไหมท่านผู้ชม ผมอ่านข่าวไปเนี่ยเมื่อกี้นะ ผลประโยชน์เนี่ยตกสู่คนดู คนเล่น คนแข่ง นี่ยังไม่เริ่มอะไรผมอ่านข่าวต่อมาเนี่ย แค่เนี้ยเขายังสวนกันหมัดซ้ายหมัดขวา entertain คนดูขนาดไหนท่านผู้ชม นี่หลังจากนี้ครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์สตรีมเมอร์ การแข่งรวมไปถึงเงินรางวัลน่าติดตามจริงๆ เอาละครับจบไปแล้ว 2 ช่วงของรายการนะครับ ก็ข่าวนะ แล้วก็รวมถึงการโยกย้ายตลาดตัวนักแข่งมาที่ช่วงที่ 3 ข่าวที่เป็นกระแสครับ ไม่ได้เลยค่ะนี้ต้องมาเลยเซด้าลุยตรวจสอบความโปร่งใส ด้านเบี้ยเลี้ยงนักกีฬา e-sport ซีเกมครับ กลายเป็นประเด็นใหญ่ในวงการ e-sport ไทยเลยก็ว่าได้นะครับ หลังสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนายธนนท์นะครับธนกรประภานะครับนายกสมาคม e-sport เพื่อการศึกษาและพัฒนาศักยภาพเยาวชน หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเซด้านะครับได้มีการเข้ายื่นหนังสือถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับเพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการใช้งบประมาณภาครัฐ โดยผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องนั่นเอง ประเด็นที่ยื่นตรวจสอบมุ่งเน้นไปที่ความผิดปกติในการจ่ายเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาและการเก็บตัวฝึกซ้อม และการบริหารจัดการผู้ฝึกสอนหรือว่า coach นะครับในมหกรรมกีฬาซีเกมซึ่งพบจุดที่น่าสงสัย 3 ประเด็นหลักดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นที่ 1 ครับการจ่ายเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาซีเกมในครั้งที่ 33 โดยตามแผนงานระบุว่านักกีฬาต้องได้เงินค่าเบี้ยเลี้ยงนานถึง 10 เดือน ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วแต่ทางสมาคมกลับบอกว่านักกีฬาว่าจะเริ่มจ่ายตอนเดือนกันยายนทำให้เกิดคำถามว่าแล้วเงินช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนสิงหาคมหายไปไหน question mark ครับ ประเด็นที่2ฮะ การเบิกจ่ายงบประมาณเก็บตัวฝึกซ้อมในซีเกมครั้งที่ 33 โดยมีเอกสารเบิกเงินทั้งค่าที่พัก ค่าเน็ตหรือค่าอินเทอร์เน็ต และค่า coach ครับแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยตลอดหลายเดือนแต่ความจริงพบว่านักกีฬาเพิ่งจะได้เข้าไปใช้สถานที่ฝึกซ้อมกันจริงๆแค่ช่วงสั้นๆตอนต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับจึงเกิดความสงสัยว่าเงินที่เบิกไปก่อนหน้านี้ ถูกเอาไปใช้ทำอะไรกันแน่ครับ ประเด็นที่ 3 ครับ การจ่ายเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาในซีเกมที่ผ่านมาโดยอดีตนักกีฬาทีมชาติรุ่นก่อนๆผมย้ำนะครับรุ่นก่อนๆที่เขาเคยติดกันมาก่อน ออกมาให้ข้อมูลว่าตอนเก็บตัวแข่งซีเกมครั้งที่ผ่านมา หมายถึงว่าครั้งก่อนหน้านี้ไม่ใช่ครั้งนี้นะครับพวกเขาไม่เคยเห็นเบี้ยเลี้ยงเลยแม้แต่บาทเดียวฮะ ทั้งที่รัฐบาลจัดงบไว้ให้ด้วยนะเรื่องนี้จึงต้องมีการตรวจสอบย้อนหลังว่าเงินไปตกค้างอยู่ที่ใครครับซึ่งทางสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยนะครับที่นำโดยพี่สันติโหลทองครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเคสนี้ครับได้เชิญนายธนนท์เนี่ยนะครับเข้าไปชี้แจงเรื่องเบี้ยเลี้ยงนะครับโดยเผยว่าเรื่องที่นักกีฬาไม่ทราบยอดเงินเบี้ยเลี้ยงนั้นเป็นไปไม่ได้ครับเพราะมีการประชุมกับ coach แล้วแต่ไม่มีการแจ้งไปยังนักกีฬาที่ชัดเจนครับอ๋ออันนี้ผมสรุปเองจากข่าวนะก็คือทางสมาคมเนี่ยมีการบอก coach ของทีมไปแล้วแต่ coach เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปบอกนักกีฬานะครับส่วนเอกสารที่อนุมัติงบช่วงฝึกซ้อม10 เดือนนั้นครับทางสมาคมเองก็ยังไม่ได้เงินเหมือนกันครับซึ่งที่ผ่านมานายกสมาคมก็ได้โอนเงินส่วนตัวนะผมใช้ว่าส่วนตัวนะครับเงินส่วนตัวเลยเนี่ยให้นักกีฬาไปก่อน1 เดือนแล้วฮะซึ่งอาจจะทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนว่าได้เงินจากกกท.แล้วอ๋อจริงๆการได้เงินมันไม่ใช่มันเป็นเงินส่วนตัวของพี่สันติโหลทองเขานะครับ ต่อมาบ้างฮะปัญหาการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงนักกีฬา e-sport ชุดซีเกมที่ดูเหมือนล่าช้านั้นเกิดจากระเบียบของราชการและการเปลี่ยนแปลงตัวนักกีฬาโดยสมาคมได้รับเงินจากกกท.เมื่อวันที่ 13 มกราคมและดำเนินการโอนต่อทันทีในวันที่ 15 มกราคมซึ่งยืนยันได้ว่าสมาคมไม่ได้เพิกเฉยและดึงเงินไว้ตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยนั่นเองครับก็แสดงว่าเพิ่งได้เงินมาแล้วก็จ่ายเลยเหมือนกันนะครับอันนี้เขาก็ชี้แจงแบบนี้ และสุดท้ายครับ สาเหตุที่ยอดเงินลดลงจาก 810,000 บาทครับ เหลือเพียง 710,000 บาทนั้นเกิดจากกรณีที่โตเกียวเกิลครับที่ทำให้ทีมหญิงไม่ได้ลงแข่งขันส่งผลให้กกท.จำเป็นต้องตัดงบประมาณส่วนนั้นออกตามระเบียบ อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อรักษาผลประโยชน์ของนักกีฬาส่วนใหญ่ที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่สมาคมจึงตัดสินใจรับผิดชอบส่วนต่างที่หายไปเองเพื่อให้ทุกคนได้รับเงินตามสิทธิ์ที่ควรนั่นเองครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในสัปดาห์ที่ผ่านมากับกรณีนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าตึงเครียดพอสมควรเลยครับแต่สุดท้ายเรื่องราวดราม่าก็ได้รับการชี้แจงจากทางสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรื่องนี้ท่านผู้ชมครับหลายคนอาจจะฟังงงนะสมาคมคือจริงๆตอนนี้มันมี2สมาคมด้วยกันผมสรุปสั้นๆสมาคมแรกเนี่ยฮะสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยหรือ TESF ชื่อย่อเลยนะครับก็นายกสมาคมจะเป็นพี่สันติโหลทองอันเนี้ยแนวทางเขาจะค่อนข้างชัดเจนก็คือการเหมือนแบบปลูกฝังเรื่อง e-sport นะครับหาตัวแทนนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยติดธงชาติไทยไปลุยศึกซีเกมเอเชียนเกมอนาคตจะมีโอลิมปิกอันนี้ผมไม่รู้แต่จะค่อนข้างชัดเจนในเรื่องนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งสมาคมนะครับผมเขาเรียกว่าเซดา ก็คือสมาคม e-sport เพื่อการศึกษาและพัฒนาศักยภาพเยาวชนนะครับอันนี้นายกสมาคมคือนายธนนท์ธนกรประภาหรือพี่ป๋องนะครับที่เรารู้จักกันนะครับสองสมาคมนี้จะมีอยู่2สมาคมนี้ครับซึ่งเซด้าแนวทางเขาจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเขาเรียกว่ารากฐานแล้วกันก็จะเหมือนให้ความรู้เกี่ยวกับ e-sport นะครับเกี่ยวกับตั้งแต่เยาวชนเลยตั้งแต่อาจจะเป็นประถมมัธยมกันไปนะครับเขาจะเป็นหลักการประมาณนี้นะครับแล้วเซด้าเนี่ยก็เป็นการยื่นตรวจสอบ ทางสมาคม e-sport แห่งประเทศไทย ตรงนี้มันเป็นการทำงานของมืออาชีพนะครับเรามองว่าเป็น e-sport เหมือนกันแต่แตกต่างเรื่องของการทำงานแต่ว่ามันก็เป็นการตรวจสอบกันแล้วก็ปล่อยให้กับทางนายกสมาคม e-sport ไม่ได้อย่างพี่สันติโหลทองแกก็ต้องมาไม่ได้นิ่งนอนใจแกก็ต้องมาให้คำอธิบายนะครับผมอ่านแล้วผมก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับหลังจากนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับคนทำงานก็ทำไป ผมว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคนทำงานด้วยนะครับมันเกี่ยวกับนักกีฬาด้วย มันเกี่ยวกับ coach ด้วย มันไปตกหล่นตรงไหนคนที่เป็น coach รู้ดีพอหรือยังว่าจริงๆ coach ต้องทำอะไรนะครับโดยเฉพาะการเป็น coach ทีมชาติเนี่ยมันแบกอะไรหลายอย่างมากนะครับบางทีนักกีฬาเองการเป็นนักกีฬาตัวแทนทีมชาติก็ต้องรู้ไว้ด้วยว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเล่นๆนะครับเรื่องพวกนี้ต้องยกทั้งระดับตอนนี้ทั้งสองสมาคมพยายามยกระดับกันนะครับคราวนี้ก็ย้อนกลับมาที่นักกีฬาด้วยหรือบุคลากรด้วยมันจะเป็น coach ผู้ช่วย coach ผู้จัดการหรือทุกๆด้านเป็นกำลังใจให้นะครับแต่ทุกคนต้องร่วมช่วยกันสร้างไม่ใช่แค่สองสมาคมนี้ครับ อ่ะท่านผู้ชมครับเดือดเลย อ่านข่าวมา2ช่วงไม่เท่าไอ้เมื่อกี้ช่วงที่3เลยโอ้โหเดือดเดือดนะอ่ะโอเคครับนี่คือข่าวทั้งหมดในโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่3ในเดือนมกราคมในปี2026ก่อนจากกันไปสัปดาห์นี้เริ่มแล้วฮะสำหรับทัวร์นาเมนต์การแข่งขันมาดูกันมีอะไรบ้างเริ่มที่ Mobile Legends Bang Bang ศึกชิงแชมป์โลกโค้งสุดท้ายครับ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้มารับชมกันต่อสำหรับการแข่งขัน M7 World Championship หรือศึกชิงแชมป์โลกของเกม Mobile Legends Bang Bang ที่กำลังดำเนินมาถึงโค้งสุดท้ายครับ โดยสัปดาห์นี้จะแข่งขันในรอบ Knockout Stage ตั้งแต่วันพุธที่จะถึงนี้ยาวจนถึงวันอาทิตย์ เริ่มคู่แรก 2 โมงตรงเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถรับชมการแข่งขันได้ทุกช่องทางของ Mobile Legends Bang Bang ได้เลยนะครับ ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วนี่4ล้านคนนะเฮ้ยมึงเอ้ยนี่ไม่ใช่รอบชิงนะ รอบชิงนี่ผมว่าแม่ง รอดูเลยว่ายอดคนดูจะเท่าไหร่ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครองได้สรุปสัปดาห์นี้แล้วนะครับ ต่อมาครับเพื่อนสนิทมาแล้วท่านผู้ชม VCT Kick Off เริ่มไปที่ผมอ่านข่าวคืออเมริกา สัปดาห์นี้มาครบทุกลีกครับ กลับมาแล้วสำหรับการห่างหายไปสำหรับ VCT Kick Off ที่สัปดาห์นี้แข่งขันกันครบ 4 ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มจากลีกยุโรป Kick Off ยุโรปแข่งขันในวันอังคาร ยาวจนถึงวันศุกร์เริ่มคู่แรก 5 ทุ่มตรงครับ ต่อมาในลีก pacific ที่เราจับตามองกันนะครับ จะมีการแข่งขันในวันพฤหัสบดีนี้ครับ คือวันที่ 22 ครับ ก็จะยาวจนถึงวันอาทิตย์ เริ่มคู่แรก 3 โมงตรงเป็นต้นไป เวลาประจำเพราะเขาแข่งกันที่เกาหลีใต้ บอกเลยห้ามพลาดมาเชียร์ Fullsense นะครับ ลงทุนกันเยอะด้วย ปีนี้ต้องมาเชียร์ Fullsense กันแล้วนะครับ ต่อเนื่องกันที่ลีกจีนนะครับ โดยแข่งขันกันในวันพฤหัสบดียาวจนถึงวันอาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มคู่แรก 4 โมงตรงครับ และสุดท้ายครับลีกอเมริกาแข่งขันกันในวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์ เริ่มตี 5ฮะท่านผู้ชม รักทีมไหนชอบดูลีกไหนก็เลือกรับชมกันได้เลยนะครับ โดยทุกคนสามารถรับชมการแข่งขันได้ทุกช่องทางของ Valorant ได้เลยในแต่ละภูมิภาคนั้นครับ นี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่ 3 นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ต้องบอกว่าแน่นเอียดเริ่มกลับมามีการแข่งขันกันแล้วนะครับ eSports 2026 Kick Off แล้วก็เริ่มขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends Bang Bang นะครับผมValorant ก็เริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปก็คงจะเริ่มแล้ว ตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามี ROV ประกาศ Roadmap เดี๋ยวคงจะต้องเห็น PUBG บ้างแหละนะครับ แล้วอาจจะต้องเห็นเกมอื่นต่อไป แล้วก็อย่าลืมนี่นะ PUBG Mobile เขาก็เพิ่งประกาศว่าจะมีโปรลีกประเทศไทยกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งโอ้ย 2026 นี้คึกคักแน่นอนนะครับ โอเคครับ สัปดาห์นี้นะครับ ตัวผมเองวูแล้วก็ทีมงานผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาพิมพ์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ คุณชอบอะไรนะครับ ชอบเชียร์ทีมไหนไม่ชอบอะไรอยากให้รายการเราไปเกาะติดสถานการณ์ตรงไหนหรือพลาดอะไรแนะนำพูดคุยกันได้นะครับ ทีมงานของเราคอยอ่านคอยติดตามอยู่ตลอดนะครับ เพื่อจะนำไปพัฒนาแล้วก็ยกระดับรายการให้ดีมากขึ้นนะครับก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะโอเคสัปดาห์นี้ไปก่อนแล้วนะครับเอมโบโมดอกูเฮ้ยสวัสดีครับ 2-0